เที่ยวทะเลจะไปเอาเยอะนะจะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอยเพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอ ที่รักเมืองไทย ผมรักเมืองไทยและมาอยู่เมืองไทยหลายปีเลยปี ผมรักเมืองไทยและมาอยู่เมืองไทยไปนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทย ขอไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆไทยแลนด์แลนด์สมายฝรั่งชอบใจ very happy and ชอบสุดๆชอบเที่ยววัดดีใจนะคะไม่อยากกลับแล้วคือชอบสุดๆชอบเที่ยววัดดีใจนะคะไม่อยากกลับแล้วคือ เราไม่อยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีเราไม่อยู่เมืองไทย เราไม่อยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีเราไม่อยู่เมืองไทย อะไรออยหรือเปล่าก็คือรอให้เราพูดบ้างเนาะ โอเคเราจะมาแนะนำสมา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ วันนี้เราอยู่ที่สยามสแควร์นะครับผม ที่ลานจัดกิจกรรมของเด็กๆเนาะ ด้านนู้นมีอะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ดีกว่า โอ้โห เด็กผู้หญิงนะ ตีกลองชุดสุดยอดมาก
สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีทางสยาม One two three ซึ่งเป็นโลคีพี่โซดามิกกับดีกรีพี่มีโชว์พี่พี่แฟนตาซีแดนกับพี่แค่เอลจะขยี้ F M P มี double E เดินในขับยืนหนึ่งในปฐพีแรกคนนี้มิสปาร์ตี้น้องน้องโผล่ออกมาจากกันนายดิ everywhere โยกไปกับพี่ B K K ชีของดิสนีย์รัวซึมแน่ดีเข้ากับพี่ให้กับเซ็กซี่ทำให้ everybody Yeah, เธอมีว่าฉันมีคุยกับฉันแล้วเธอเดินหนี Yeah, วันที่ฉันต้องรอคนนี้และในเธอนั้นจะต้อง ดอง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 ที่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 ในกระดอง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 ที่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 ในกระดอง ไม่ได้มีบ่อยบ่อย มีคนที่หน่อยคนใจ แค่บอกเราคนเบา เรา ไปที่มีแบงค์พันมีแต่อะไรแล้วคุณไม่ได้เหมือนกัน I got microphone wow wow I got microphone wow wow oh yeah I got microphone เธอมา in my zone แล้วคุณจะไม่ alone oh yeah Music กำลังจะ feeling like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  โอเค นี่จะร้องเพลงไหมไม่เอาไม่ต้องเกรงใจร้องสมีความสนได้เลย พี่น่าเดินเซพี่มีสองไหมแต่ว่าพี่ไม่สนใจโอเค และนี่ชื่ออะไร What's your name และนี่คุณเป็นใคร Tell me tell me baby เราไม่ชอบเลยที่เธอมาเล่นแบบนี้ มันไม่ค่อยจะดี นะแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ It's so สิ่งสิ่งไหนเจอกับนี้นี่แน่บ่อยเราไปชิมมา กระเป๋าไม่เคยมีแบงค์พันมีแต่อะไรรู้ไม่ได้เหมือนกัน I got microphone wow wow I got microphone wow wow oh yeah สวัสดีค่ะสยาม พวกเราวงลอเลนนะคะ ก็ อยู่ชมพวกเราไปด้วยกันนานๆจนจบนะคะ หากคุณรู้ปกปนเน่บอวังบนห้าสุนเกลอยอ่อนห้าสระจะมอยไม้อ่อนหายผมเต็มสันและกระปงสะเร เราจะเป็น ไม่มันกำตำเต อสมอเรียเปแม็กไม้เรื่อยไปเรื่อยไม้เธอมองมามาใส่คำ ไม่กับละจวยสิบสิบสิบไม่กระป๋องเด็ดหน่วยอะไรคำนี้จะโอนโอนกระป๋องด่าหน่วยเปลวไม้เพยมาละกัดเรื่องรวยหรือไม่กามาแสนอแสนทุกนั้นแกนั้นมาแม่ก็เสนพิงหมดหมดชนะมันชายที่กันละโบ โอ้โอ้บังเอ้ยบังคือจะบังลำเมนละแมงสวยแต่ลีบละกงเนี่ยตรงน้องตรงนี้จุดเธอละเป็นแต่ โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้โอ้ อารมณ์รัวพบนเนบอบังบนหาสมปีรอนอ่อนสระจะมวยไม้อ่อนหายบังนิ่งสันละกระปงสเร บางวันจะเป็นนี้ไม้มันตองปังเต อ่อนสมวยเรียเปเม็ดไม้ไรเบไรไม้กระปองมามาเสกไม่กระประจวยสิบสิบสิบไม่กระปองเด็กหน่วยอะไรก็เป็นจะอ่อนกระปองด่าหน่วยเปลวไม้เพยมาละเกิดเรื่องรวยลูกไม่กามาเซนอเจนทุกนั้นงานนั้นมาเบงเซนพิงหมด วุนชนะ มันใช้ชกันละโบ โอ้โอ้บังเอ้ยบังคือจะบังลองเมนละแมงสวยแต่เลยบลำยมเน่นต้องลงตรงนี้จุดที่เมนแต่ โอ้โอ้ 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 โอ้ โอ้ สนุกกันต่อยาวๆเลยนะคะ เสียงคงเหลือ แม้แต่เศร้าว่ามันเป็นเมียชาวพวกทหารมาดังก็แล้วแต่เขา เขานี่มีสตังค์บ่ฮู้เอียงก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียชาวมาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเขากามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่ หาอยู่ ขอบคุณค่ะ ต้องสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ที่สยามเนาะสวัสดีสยามอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ พวกเราวงลาเล้งนะคะ ก็ยังไงก็วันนี้ก็อยู่สนุกด้วยกันไปยาวๆเลย เพราะว่า อันนี้แค่น้ำจิ้ม นะคะ ไหนใครรู้จักเพลงนี้บ้าง วันนี้จะไปเอาเหนือนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยอาสักสองสามวัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กัน แล้วบอกให้รีบตามมันนะขึ้นบ้านไปก่อน อยู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกินกับของโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนนะว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรอะตุ้มตุ้มตุ้มแตกจะกินจะกินที่ตกตัวต้องโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่หูตุ๊กแกหูต้องโตจะกินจะกินที่ตกตัวต้องโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่หูตุ๊กแกหูต้องโต อยู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกินกับตังโตอยู่ในห้องนอนไอเราก็ไม่รู้มาก่อนเอาว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไร จะกินกับกินกับตัวต้องโตคือตุ๊กแกโตมาเจอแกหูตุ๊กแกหูต้องโตจะกินจะคือจิ้งจกตัวต้องโตคือตุ๊กแกโตมาจนแกหูตุ๊กแกหูต้องโต กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไงก็เลยหลับไปจนถึงเช้าเลยเกิดมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกกันเลยน่ากลัวแต่ก็ทำได้ไปขึ้นดอยได้ไปไหว้พระไปรุกเมืองด้วยนะรู้มาตั้งสองคำหนึ่งมันตายแล้วแล้วมันก็ขำไอ้ที่ว่าสองคำมันคือจะกินก็คือต้องโตจะกินก็คือจิ้งจกตัวต้องโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่ถึงรู้ตุ๊กแกคือต้องโตต้องโตคือจิ้งจกต้องโตคือตุ๊กแกเฮ้ย ถูกแล้ว จะกินก็คือจิ้งจกตัวโตโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่ถึงรู้ตุ๊กแกคือต้องโตจะกินก็คือจิ้งจกตัวโตโตคือตุ๊กแกโตตุ๊กแกถึงรู้ตุ๊กแกก็คือต้องโต หมูทองขยันช็อตซะด้วย มีรักเมืองไทย สนุกชอบเราเล่นนิ้วหน่อย ผมรักเมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยอยากตั้งนานหลายปีถึงกับชอบใจสาวสาวเมืองไทยแล้วก็ดูเทศดีมองโชว์พิทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land is mine ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบสุดๆชอบเขียวหวานเป็นใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบสุดๆชอบเขียวหวานเป็นใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ ฉันเรามาอยู่เมืองไทยแล้วฉันรู้สึกขีเรามาอยู่เมืองไทยฉันเรามาอยู่เมืองไทยแล้วฉันรู้สึกขีเรามาอยู่เมืองไทยฉันเรามาอยู่เมืองไทยแล้วฉันรู้สึกขีเรามาอยู่เมืองไทยฉันเรามาอยู่เมืองไทยแล้วฉันรู้สึกขีเรามาอยู่เมืองไทย ผมรักเมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยไปนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทย ชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆไทยแลนด์แลนด์สมายคนชอบใจ very happy and ชอบสุดๆชอบสวัสดีใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วคือชอบสุดๆชอบเที่ยวอยากกินไทยแล้วครับไม่อยากกลับแล้วคือ เราไม่อยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีเราไม่อยู่เมืองไทย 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 ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยหรือเปล่า ก็คือรอให้เราพูดบ้างเนาะ โอเค เราจะมาแนะนำสมาชิกวงลอเล็กให้ฟังนะคะ เริ่มต้นที่คนแรกมือแซกของเรานะคะ มอตโต้ และถัดมานะคะพี่คนโตของเราวันนี้นะคะ พี่มือเบสพี่พีค่ะ กองเชียร์มาเพียบ อ่า และถัดมาของเรานะวันนี้นะคะกีตาร์สาวสวยของเรานะตรงนี้น้องปันค่ะ เบาได้เบาเบาได้เบา และถัดมานะคะเป็นพี่มือกีตาร์ของเราอีกคนนะคะ ภูมิค่ะ แล้วก็เกือบจะท้ายสุดแต่ยังนะคะ ก็คือนักร้องนำเองค่ะอลิสค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ถัดไปน้องสาวของลิสนะคะมือกลองวงลอเลนน้องอลิส พวกเรามีชื่อว่าลอเลนนะคะ ฝากจดจำไว้ ด้วยนะ รักเมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยหลายปีแล้วสิ ผมรักเมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยตั้งนานหลายปี ติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยแล้วก็ดูสวยดี พอไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land สมัยฝรั่งชอบใจเลย happy ชอบสุขสุขฉันชอบเลยอยากติดใจแล้วค่ะไม่อยากกลับแล้วสิชอบสุขสุขชอบเลยอยากติดใจแล้วค่ะไม่อยากกลับแล้วสิ ฉันเรามาอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีเรามาอยู่เมืองไทยฉันเรามาอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีเรามาอยู่เมืองไทยฉันเรามาอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีเรามาอยู่เมืองไทยฉันเรามาอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีเรามาอยู่เมืองไทย Welcome to Thailand สู่ดินแดนสุขีหลายเชื้อหลายชาตินี่แหละดินแดนเสรีแต่ว่ามีหรือไม่มีขอบคุณค่ะ อะไรก็ได้อะไรก็ได้ นี่แหละเมืองไทยเย้เย้ ขอบคุณพี่สุดหล่อเมื่อกี้ด้วยนะคะ